ฮะฮะช่องใด
เฮ้ยคุณอย่ามาซ้อผม
ช่องใด
อย่ามาซ้อ
ช่องใด
อย่ามาซ้อเฮ้ยเฮ้ย
ช่องใดนี่ฮะ ขออนุญาตได้บ่
คุณซ้อไม่ได้
ช่องใดช่องใด
คุณซ้อไม่ได้นะ
ฮะ
เฮ้ยคุณทำร้ายร่างกายผม
ช่องไหนให้ผมถือแน่ ให้ผมถือแน่
ป่องไม่ยังหรอ
เด้ตะแพงอ่ะนี่
งานซีอีกแล้ว
คือเป็นโปรเจกต์เอ่อแพงง่ายเนาะพอต่อจากโปรเจกต์แพงน้อง
โอเคบ่อ๋อ
แหมโอ้จะเป็นไผนี่จะมาอย่างนี่แม่น
อี
เอานักห้อง
มาสอ
นายดอก
เด้นักห้องเขาห้องเพลงนำกันเด้
มาสอลองเสร็จแล้ว โอ
ห้องห้องเพลงนำกัน
้
อ๋อ
เออ
เอ็ม วี นี่แสดงว่ามีเจ้าห้องนำแม่นบ่นี่เพลงนี่
เออมีหยังกัน
ยังมาตั้งแต่แก่เออโมแมน
โทษนะคล้ายๆ
ต้องท่านติดตามสวัสดีครับผมแบก ผมแบก ขนาดปอนแต่หัวออกมาสื่อๆก็ยังหล่อนะท่านผู้ชมก็ไม่อยากจะขี้โม้คนหล่อเอ้ยถ่ายหลายช่อง
เพลงเพลงเพลงร้าน เพลงน้อง เพลงง่ายเพลงง่าย
มันเป็น acting ผมเองนะ สวัสดีครับท่านผู้ชมผมแบกคือคือตอนนี้ผมก็อยู่ที่อ่า เห็นไหม ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นนะมันเป็นอ่าประตูไซนะท่านผู้ชมวันนี้ผมก็มาถ่าย เอ็ม วี ถ่าย เอ็ม วี เพลงใหม่อีกแล้วเพลงปล่อยไปพอสองสามมือถ่ายเพลงใหม่อีกแล้วเพราะมันเป็นอ่าเพลงใหม่ของอ่าอ่า โอ้มัน เพราะมันเป็นเพลงใหม่ของอ่า โสภณาเออมันเป็นเพลงแบบจังได้ก็ลองเล่าประวัติมันมาเบิ่งเป็นเพลงจังได
อ๋อเพลงนี้เป็นเพลงอ่ากำเนิดมาจากปะเค็งคำ
ปะเค็งคำ
โมแมนล่ะเป็นเป็นโปรเจกต์พิเศษเนาะเพราะว่า
โอ้ย
โปรเจกต์พิเศษว่าแพ้ง่าย
เป็นโปรเจกต์พิเศษเออเพลงแพงง่ายชื่อเพลงว่าเพลงง่าย
เพราะว่า แมนเพราะว่าถ้าถ้าโปรเจกต์เพลงใหม่อีกเพลงหนึ่งแต่ว่าตอนนั้นมันยังยังมีคิวที่ว่ามันโดนเติบอยู่เขาก็เลยเฮ็ดโปรเจกต์เพลงใหม่ออกมาก่อนแพ้ง่ายเนาะ
โอ้ ก็เลยเห็นเป็นเพลงง่ายเพลง
แล้วก็ให้ ให้ Bigyai สิได้กอดได้หอมกอดน้องๆนี่ เออธรรมดาเนาะเพราะว่าติติแต่
ฮะ
มึงขอเด้มึงสิมาเอาโปรเจกต์นี่แน่โปรเจกต์แบบว่า
เออโอเคก็ตามมาแล้ว
หนีเมียหนีเมียขึ้นมาแน่อย่างนี้หาหาหาแผนแน่แต่ละก็ได้จัดให้เลยเนาะ
โอ้ โอ้ โอ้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 
โอเคสำนี้ละจะในบาทแขกรายการ
มีเอามีไพ่ห้องแน่นี่
มีอ่า นัดดาวเนาะ
นัดดาว
แต่ก็ไมมิน
ไมมินอ่าไมมินทุกคนอาจจะบ่ฮู้เนาะ
นี่วันน้องนะดาวนี่วะ
อ่า
ไมมินก็คืออ่า นางเอก เอ็ม วี เพลงแพงน้องหั่นแหละแต่ว่าเปลี่ยนเปลี่ยนให้เขามาห้องเองเป็นเพลงแพงง่าย
แม่นละ ลองมาห้องเพื่อให้มันมีสีสันขึ้นให้เพลงมันแน่นขึ้นแล้ว
ไม่เห็นเว้ย
อันนี้
ก็มี Bigyai ไปหัวให้อาหารในเพลงหน่อยนึงเนาะแล้วก็โซบาน่าห้องประมาณนี้เนาะแต่ก็จะแม่น
อันนี้แม่นนัดดาวเหรอ ใครนี่
น้องกูดเป็นเพลงยืนให้เขาหอมก็แก้มอย่าง Bigyai ยืนทั้งขางคือ
โอ้โอ้เมื่อก่อนชนะ
เออ
เดี๋ยวถ้าเบิ่งพร้อมกันท่านผู้ชมตอนนี้ก็ถ้านางเอก เอ็ม วี มานะเออบ่แม่นท่านักห้องอืมฟ้าแฝดปกติเขาแม่นแสดงเป็นนางเอก เอ็ม วี แต่ว่าตอนนี้แบบ อัพอัพโตขึ้นมาเป็นนักห้องแทนเดี๋ยวถ้าเจอกันท่านผู้ชม อ้าว อ้าวคือคือกันแท้
อ้าวเจอกันอีกแล้ว
อ้าว อ้าว
อ๋ออันนี้อันนี้แฟนคอย
โอ้โซพนา ชัวได้พอดิ
อ้า
<laughs> ชัวได้ใจ
อี
เออทุกคนอาจจะสงสัยนะท่านผู้ชมอ่ามา ทำอีทเป็นนางเอก เอ วี ซื่อๆเนาะเดี๋ยวนี้อัพ อัพอัพโตขึ้นอัพโตขึ้นอัพราคา อัพโตขึ้นเป็นอ่าเป็นนักห้องเองเออ
นักร้อง
นักร้องนะท่านผู้ชม
ร้อง
ห้องเพลงอ่าแพงง่าย
แม่แล้ว
ต้องถาเบิ่งนะท่านผู้ชมว่ามันสิม่วนทำไมตอนนี้ก็มาถ่าย เอ็ม วี นะ อืมห้องเองอีกแล้วนี่คือดีใจ <laughs> เสีย
ติดตามไม่ไทยติดตาม
ไม่ไทยไม่ได้
ติดไม่ไทยเว้ย หันหัวแถวดิหันหัวแถวหัวแถวหันหัวแถว
บิ๊กมา
คือกันอีกแล้วท่านผู้ชมอันนี้ก็คือเป็นสองไอ้น้องผีเพจ
ฝาแฝด
ฝาแฝดนะท่านผู้ชมโอ้
ซื้อมาเลย
ตาสื่นเลยใจ
จักมันเป็นจะได้ไหนเห็นผู้เสผู้สาวหน่อยก็จังสั่นนะคนเขา
สวยได้พอโชว์พนา
งานซีอีกแล้ว
คือเป็นโปรเจกต์ แค่ง่ายเนาะว่าต่อจากโปรเจกต์แค่น้อง
ไอทีบอกอ๋อ
พ่อจะเป็นไพ่เนี่ยจะมาอย่างนี้
ห้องห้องเด้นะห้องห้องเพลงนำกันเด้ ห้องห้องเพลงนำกัน
อ๋อ เอ็ม วี นี่แสดงว่ามีเจ้าห้องหน้ามันบ่
มียังกัน
ยังมาได้แก่เออแม่น
ต้องท่านติดตามนะท่านผู้ชมต้องท่านติดตามนะเอ่อเพลงแพงง่ายแพงง่ายเพราะว่าเพิ่นแบบทำอีทหาขอมาห้องเองนะเพราะว่าเออมีไอบิ๊กห้องน้ำก็เลยแบบเออต้องขอมาห้องเองเพราะว่าแพงไอบิ๊กก็เลยแบบขอมาห้องเองแบบว่า
ว่าไป
ก็ว่าไปเห็นบอกก็แม่นเลยเห็นบอก
ไม่แจกคือดีมาจังอะเว้ย
เอาการว่าอีหลีเบนบ่นี่เขาก็บอกอยู่ว่าแม่นแหละ
เออแล้วแรงมึงสายตาแล้วแรงมึง
กล้องใดนี่กล้องใดฮะ ฮะช่องใด
คุณอย่ามาซ้อผม
ช่องใด
อย่ามาซ้อ
ช่องใด
อย่ามาซ้อ
ช่องใดนี่ฮะ
เฮ้ย
ขออนุญาตได้บ่
คุณซ้อไม่ได้
ช่องใด
ซ้อไม่ได้นะ เฮ้ยคุณทำร้ายร่างกายผม
ให้ผมถือแน่ ช่องใด
เฮ้ยคุณซ้อผมอ่ะ
อ่าเดี๋ยวเขาขึ้นไปอยู่เพิ่งเนาะขึ้นเป็นอยู่ที่ขึ้นตริงตริง
ไปแค่หน้าจอ
ใส่ไม่เห็นไทย
ตริงนี่นี่
ปักใจหลายเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวสิขึ้นให้เนาะ
โอ้ยแล้ว
โอ้ แล้วสบายแท้
โอ้
ยัง
สองได้นี่
สบายแท้ก็ไม่เป็นอย่างดอกอ่ะ
กองหนึ่งกองสองสามกองสี่
เออแล้วก็จะก๊อปหมดทุกของ
คือสองฝาแฝดที่ทุกคนกำลัง ตามหา
ถึงเนาะช็อตหนึ่งนะ แจ็คสอง
ทุกท่านติดตามนะท่านผู้ชมตอนนี้ก็กำลังจะถ่าย
หนูเนาะไปจะมาสามมาไหวเนาะ
ท่านผู้ชมคือตอนนี้ผมก็ได้วอของตำรวจมานะท่านผู้ชม สับแล้วเปลี่ยนสับแล้วเปลี่ยนวอหนึ่งเรียกวอสองวอหนึ่งเรียกวอสอง
เปลี่ยนทราบแล้วเปลี่ยนบสองทราบแล้ว
สังเกตให้ดีว่าไมมินฟ้าแฝดใส่สลิปสีใดและแจ้งด่วน
นี่กำลังประมวลผล
ประมวลผล ได้แล้วเปลี่ยน <laughs> ได้แล้วแจ้งด่วน
ตั้งเข้าสืบได้แล้วว่าไม่มิ้นใส่ส่งสลิปอ่าสีบัว
ตอนนี้คอยอยู่กับเสือฟ้าสั่งยิงได้เลยเสือฟ้าบอกสไนเปอร์ยิงได้ด่วน
วางไรดี
ยิงขมับใส่มันเลย
ไปยื่นเขามี
<laughs> ยังยิงเขามี <laughs> นะผู้ชมเออ
คลิปนี้ก็จะจบไปเพียงเท่านี้
ตอนนี้ผมก็อ่ามาถ่ายนะโอ้กลับกันเอ้ยกลับกันเว้ย ปกติอ่า ฟีแฝดเอ้ยฟ้าแฝดสองเอ้ยน้องจะเป็นคนอ่าเกาะกูดเอ้ยกูดเกาะ
ย่างบ่เออย่างนั่นพอ
เฮ้ย ก็แม่นแล้วนะ
ให้ให้ให้อันนั้นโหดนะ
กูกูแข็งโหด
กูแบบย่างมาในหนึ่งก็กูด
หมูกูดมึงแข็งบดว่ากูด
บ่บ่ใกล้บ่ย่างมาประมาณหอดนี่นะ
สับแล้วเปลี่ยนสับแล้วเปลี่ยน
ประมาณสองสามเก้าเนี่ยนะ
เปลี่ยน
บ่บ่
เว้ากับ สองไอ้น้องด่วน
ว่า
หนึ่งสองสามสี่
ไม่ยัง ไม่ไผ่
โอ้ยใส่แล้วนะ
โอ้ย
อย่าเฝ้าดินแสงสเบิร์ด
โสภณาวายาเฝ้าดินแสงสิเบิด
อันโซฟาเลยบอ
มามา
ขามันถิ่มขาม้าอีเปมันออกก่อน
เฮ้ยอย่าเฮ็ดอย่าทำลายหมาอีเป๊กู
โอเค เดี๋ยวจัดการให้
อย่า อย่าเมียไฟไฟหัก
<laughs> เอาไปหลินกับบิ๊กปอมเด้อขี้ข้านนะบิ๊กปอมมันคนบ่มีเวียกเลย ดินกับมัน <laughs> ไม่มีหมู่
บ่
ดินกับมันแน่ ท่านผู้ชมคือตอนนี้ว่าผมก็ได้ทำการถ่ายถ่ายแล้วนะแต่ว่าเมื่ออื่นก็สิถ่ายอีกตอนนี้ก็ถ่ายหน่อยหนึ่ง สิหุบยังกระดกกระดอยังมา ตามเลยอยู่ <laughs> เดี๋ยวผมจะพาทุกคนอ่าไปดูน้ำพุนะท่านผู้ชมน้ำพุอ่าอยู่ ประตูใส่เดี๋ยวจะถ่ายให้ทุกคนเบิ่งนะ โอเค แบบบ้านนอกอะไรเนาะบ้านนอกเกิน
บ่เคยมีบ่เคยมี
เห็นไหมท่านผู้ชม มันขึ้นตามจังหวะน้ำนะ
บ่เคยมีเนาะว่าเนาะ บ่ย่านบ่
รถถังอ่ะ
คลิปนี้ก็สิบ่มีอีหยังหลายท่านผู้ชมก็แค่มาอัปเดตให้ทุกคน เพลงนี้ก็น่าจะปล่อยประมาณอ่าวันที่ห้านะ ตรงถ้าติดตามอยู่ช่องโสภณา Channel เพราะว่ามันเป็นเพลงกับกันอ่าโปรเจกต์โปรเจกต์ใหม่ของโสภณาแพงอ้ายชื่อเพลงแพงอ้าย ตรงถ้าติดตามนะท่านผู้ชมอืมวันที่ห้า